เขาบอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปมากเลยจากเมื่อก่อนตอนนี้เข้าวัดเข้าวาอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ก็ดีค่ะก็ชวนคุณแม่เข้าวัดเข้าวาอะไรเงี้ยชวนแม่ทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมฮะทำไมถึงทำให้เราเปลี่ยนได้ขนาดนั้นคุณมด
คือมีความรู้สึกว่าเวลาเราไปวัดอย่างเงี้ยเหมือนกับจิตใจเราสงบอะค่ะเหมือนเราได้ไปเหมือนเป็นจิตอาสาด้วยค่ะของวัดท่าไม้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ก่อนหน้านี้คนจะเห็นแต่เราแบบข่าวแรงๆข่าวกับคนนั้นคนนี้กับอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเราทำบุญมาเนาะทำบุญมาแล้วก็เหมือนแบบเราได้ทำดีแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆค่ะตัวเราเองก็ดีขึ้นไม่ว่าเราจะเรื่องของความคิดเรื่องของสติอะไรอย่างเงี้ย
จุดเริ่มต้นที่เข้านี่เพราะว่าเราไปเจอเหตุการณ์อะไรหรือว่าเพราะอะไรถึงได้อยากเข้าวัดอะ
จริงๆตอนแรกเลยต้องบอกว่าคุณแม่เขาเป็นคนที่ชอบเข้าวัดอยู่แล้วค่ะเขาชอบชวนเราไปทำบุญอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือคุณแม่ก็ชวนไปวัดท่าไม้เราก็ไปแล้วหลังจากนั้นเราก็ถือศีลแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เข้าเหมือนแบบไปกราบหลวงพี่อะค่ะพระอาจารย์อุเทน สิริสาโรค่ะก็ท่านก็สอนเราเนาะหลายๆเรื่องเลยหลวงพี่ก็สอนเรื่องของการ เรื่องธรรมะเรื่องธรรมะเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการทำงานท่านก็สอนหมดเราก็มองว่าสิ่งที่ท่านสอนเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นำมา ใช้กับการทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราความรู้สึกว่าเราศรัทธาในตัวท่าน
ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ hurt อกหักมาหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเพราะส่วนใหญ่จะเฮิร์ตนะเข้าวัด
อ๋อไม่ไม่
เออ
ไม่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 มี
แล้วเรื่องความรักมันก็เลยดูเงียบไปเลยอะเรื่องหนุ่มๆอ่ะ
ก็ตัวมดเองไม่ได้โฟกัสตรงเรื่องนั้นด้วยไงคะทุกวันนี้ก็คิดแต่เรื่องว่าทำงานเรื่องเรียนแล้วก็การวางรากฐานชีวิตเนาะให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องคิดแล้วว่าในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยคือการเราอยู่ในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีขึ้นมีลงเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะลงเมื่อไหร่เราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเนาะเพื่อที่จะวางรากฐาน ให้ครอบครัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพื่อตัวเราเองด้วยนะคะ
ตอนนี้มีคนคุยไหมคะ
เออ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
คือยังไงฮะเราปิดหรือว่าอะไรกัน
เออ
ไม่ได้ปิดหรอกค่ะแต่เหมือนกับว่าอย่างที่หนูบอกค่ะหนูโฟกัสกับเรื่องตรงเนี้ยแหละเรื่องของงานเรื่องของเรียนนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้เราไม่ได้แบบไม่ได้มองจุดอื่นหรอก
อืม
อืม
ไม่มีใครมาจีบเลยเหรอคะ
เมื่อก่อน
หนูไม่ได้สนใจใครมากกว่า
เออ
แต่พอเมื่อก่อนเราเคยผ่านมาเยอะแบบผ่าน
ใช่ค่ะ
ค่ะเจ็บเออข่าวมาเยอะ
เหตุการณ์อะไรอย่างงี้ เออข่าวกับหนุ่มๆมาเยอะเลย็
ก เอาเป็นว่าอดีตก็ถือว่าเป็นบทเรียนของเราแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราเหมือนกับว่าเป็นผิดพลาดไปอย่างเงี้ยก็ถือว่าจำเป็นบทเรียนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยว่าสิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็ไม่ทำอะไรสิ่งไหนที่ดีเราก็ทำ
มีคนทักเยอะไหมครับว่าเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลายคนก็ชมกับคุณแม่ค่ะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณค่ะ
อืมมีพี่ๆที่ร่วมงานเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยว่าทักไหมว่าแบบ
ดูนิ่งขึ้นหรืออะไรอย่างงี้เออ
เออมันเปลี่ยนไปนะพวกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทุกคนก็ชมกับคุณแม่คุณแม่เขาก็ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณนะคะ
นี่แสดงว่าต้องจะอยู่เป็นโสดไปพักใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ก็ที่จริงเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยถ้าเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวมันก็มีเองแหละหนูไม่ได้ที่จะแบบไขว่คว้าเนาะไม่ได้ไขว่คว้าอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันถึงเวลามันใช่เดี๋ยวมันก็จะใช่ของมันเอง